ฮัลโหล YouTube สบายดีหมู่เพื่อน วันนี้ข้อยสิมา ยัดท่อใยแก้ว อันน่ะท่อ Titanium เนาะ แต่ว่า เอ อาร์ นี่มัน เอ่อสติกเกอร์แท้เนาะแต่มันอันนี้บ่แม่น เอ อาร์ แท้แต่มันเป็นคาร์บอนแท้เนาะอันนี้เนาะ คาร์บอนอันนี้ก็เป็น Titanium แท้เนาะท่อนี่ แต่บ่แม่นท่อ เอ อาร์ แท้เด้อเป็นของก๊อปเด้อพวกเจ้า ข้อยซื้อมาในวิทย์ข้อยว่าป๊ามันเป็นหยัง ท่อกระทั่งที่บักใหญ่ๆเนาะมันก็บ่ได้น้อยๆนะ มันเป็นหยังมันมันคืออ่า เสียงมันคือโป่งๆแบบว่า เวลาเขาเขาเขาเล็งเขาเบิ้ลมันเป็นแบบแผ่นโป่งๆอะนะ แล้วมันอาจจะทุ่ม แน่นๆหนาๆบ่แม่นบ่ บัดค่อย เขาไปจ้างสร้างยิงออกเด้ออันนี้เด้ออันนี้อันนี้นะเขาเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่ต้องบ่ซั่นก็เอาเอาสว่านไผเฮ็ดเป็นก็เอาสว่านยิงออกเองก็ได้ แต่บ่ควรเสี่ยงเนาะไปให้สร้างใกล้ๆบ้านเฮ็ดอะยิงออกเนาะยิงออกเรียบร้อยแล้ว เนาะสิเอาออก ให้เบิ่งเด้ ข้างใน เอา เอามาห่อขอสิห่อใจแก้วจะเบิ่งไหมบ่มีห่อใจแก้วเฉพาะเสียงมันจึงเป็นโล่งๆโปร่งๆเป็นแป้นเวลาเราเบิ้ลน่ะนะ มีหยังเลย มีแต่เศษใยแก้วอันใหม่สีเหลืองๆเนี่ยสองสามอันขลอกระแหลดขอมาก็ทำความสะอาดขอสิเนี่ยขอสั่งอ่าจาก Lazada เนาะ เป็นใยแก้วเบิ่งนำกัน นะใยแก้วสีขาว หากันมาฮอดมื้อนี้ Lazada ไอ้ไก่ เอ่อ สั่งมา สัวสิฮอดก็ฮอดก็ลีลาเนาะกว่าสิได้ เอ้ยนี่ว่ายายแก้วว้าย ตลกอะไรพวกแก้ว จะคือ <laughs> มันจะคือโอ้ในหนาเติบเลยเนาะเป็นนะ อ๋อโถ โถ ยายแก้วนะ บักหนา เนาะ ให้มาเลยมีอันนี้ยายแก้ว นี่ยังอีกตะนางอีกอย่างอันเนี้ย กั้นว่ะ เออโอเคเบิ่งนำกันก่อน มา เขาสิเห็นอะไรเขาเขาว่ามันคันเลยเนาะเขาเขาบอกอันนั้นนะ คอยสิบ่คันซะว่าล่ะ ห่อให้มันพอดีตัวนี้แหล้วเนี่ย เนาะ ประมาณนี้ พี่ปิดสลิงแตกใครจะมันตัดง่ายเนาะเอามีตัดตัดก็ได้ แต่เขาว่าผงมันนี่คันขนาดเด้อพวกแก แต่ว่าข้อยสิคันบ่อยากนอนแรง เป็นโฟมนุ่มๆเนาะ อ๋อก็สิประมาณนี้แหละห่อนะ โอ้ยเข้าบ่เนาะ เอาเอ๊ะโอ้บาดมือเจ็บมือปักมือเว้ยโอ้ใส่ถุงมือป่ะเนาะถุงมือก็มีบ่ใส่นะแก้วพวกเจ้าเอ้ยโอ้ก็ต้องได้ปัดแหละเรียบร้อยยัดเข้าไปเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการยิงอันนั้นรีโนเวทยิงดอกอะไรก็บ่เคยยิงจักเทื่อเด้อมือใหม่นะหัดขับเบิดทุกอย่างลองเบิ่งเป็นอะไรใส่แล้วสิไปประกอบใส่มันฟังเสียงบอกว่ายังสิโป่งคือเก่าเลยเนาะจักแนวสิว่าแล้วเขายังโป่งอัดแง่แก้วแน่นปานนี้แหละ <laughs> โอเคไปใส่เรียบร้อยเราฟังเสียงกันหลังจากเขายัดอ่านมยายแก้วเข้าไปแล้วเนาะมาฟังเสียงนำกันเสียงโคตรทุ้มโคตรลั่นเลย เสียงบังทุ่มพอดีนะต่างเก่าเนอะเสียงทุ่มขึ้นกว่าเก่าคักบาดนี่แหลม